เลยป้าเดี๋ยวไปค่ะเนี่ยไปไอ้นุ่นเวไปแล้ไปไลแมวไลแมวนเต่จะยุบเป็นไข่เออเป็นไข่ก็ไปไปไว้นไข่ไปไไวไปแล้วเออนมหายุ่น่เด้อนมมาไปไอ้นุ่นอาหบูคือไนะอ่ อ่ะานีก็ลูกนีานีก็อยากไปนะเฮ้ยเอาหมู่เไปเไปน่ะนี่ก็ไ่ได้หายนี่ก็ไ่ได้หายมานอนในไปเฮ้เยไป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 านไปบานีป้าลูกก็นุ่มละเยอ่ะบาีกสเออเออนเมวยังหลับไปอ้หวงเกือบแม่ แม่มาถือขึ้นมากัให้ถือขึ้นมาเนาะแม่อ่ะอ่าอ่ะอ่าอ่าถือขึ้นมาแล้วบันนี้อ่ะอสบัสนีมาทุ่งามๆกันเะบันนี้ด้วยเนาะะสวัสดีเด้อปลาดองเด้อกลุ่มเพ่อกันอีกแล้วเข้ามาน้องนี่นี่เอาลำแล้วบ่อันนี้กินข้าวใช่เที่ยงนะเศร้านะตายตายพอดีเป็นยังหรือเป็นยัง อ่มานั่งมาังค ma ีมานมานัง okay. oh, pues, ีย okay. ังอ่ะยังบรเด็ยังต้มานงีมานังีโอเคขอยังระเด็ยังต้อเป็นเหีนยังอ่ะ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 ลูกอ่ะยอสบายดีปะลุงนี่ลูกสบายดีดีดีกราน้ำแดติลูกเลยค่เลยรเลย่คร oh, does> ับย้

Ô, xinh ngăm. Xinh ngăm bảo. Không สีด้านอกเลยทางข้างบอกยักมือนตามตามเส,ส,ส,สาวตามเสาตามเสาเห็นย่านตรสาวเห็นย่าน มัานแรงยิงเป็นลมแล้วเนี่ยเนี่ยอามาพี่ลูกเดี๋ยวพากันลงข้างล่างให้ลูกเลยพากันลงล่างมาลงมาลงกันยันหนุ่มมา,มาเอามาขับมาไล่พี่ลูกขับมาไล่สิเป็นยังไนงะเป็นอยังนันขันขันก้นบ่อขันก้นบ่อจมก้นมาหนึง่ง บ่จะขึน <c oughs> ้นกันด้วยตกแล้วฮัน่ะ่ากันทั้งนี้ลูกเอ <ไป S 1> อทีอ <ไป S 1> จะยผ้า,ากันต๊อนะมมมมอมโค้งลยแล้วก่อนก่อนนู่นีลงไปอานนั่หอยองนรเป็น่มน มีมันผมขึ้นนี่ๆลูกไหมมันแม่มันแม่มันลูกมากมีมันผมขึ้นนี่ๆลูกเนาะแล้วมันผมติดจ่านุ่มแบบนี่นี่เอ้ยมันผมงามเลยน่าดูคือเอ๋ลูกเก๋มันผมงามลูกเนาะมันผมงามลูกเนาะผมงามผมงาม

แม่ก็ไ <göster> ล <ges 2> mm ่มันเองเลยต่ไปเ่ปเฮ็ h ยุยุบันถูยังปะโอ้ยไปเดี๋ยวชิมันเพิ่ยุบนาิตัวจับแบบี้กเนรูาหาปากน้อู้หลายค่นี้าหาปากน้ทำไทำไาปาอรนียย <Happiness. S 2> ตะก้าเร่่คือว่ากินมู่่ากันก็คู่ก็กินนี่ไงนีบีดของก็่ดีๆเฮ้ยวุ้คอมม้ไปใหม่แล้วัดต้นอไกอกิข้าม่ไอ่ะไปน้ำพุเยกันพูดน้พุน่ะ ครบที่ต่นละไม่ไม่ก็ไม่วนี่นะไม่ก็ไม่ง่ายลยมนดีไมยุ๊ยทำไมดิขวบอ่ะนาดูตัวก่อนนี่ค่อนีวนี่ยก่อนเอียวอะไรก่อนนี่ค่ะก่อนเยอะนิ้งนิ้งดิ้นิ้งนิ้งดิ้ิ้งดิ้

ว้ยิ้เข่ากันด้วยบัดนี่เหเป็นอะสร้ั่งทชหมวกข้าไปนี่เอบอกนียวยังไนะฮะไอเน่บอเนี่ยหัวงอนใส่หมองที่กันยนอยากได้ใบน้อยม่ได้รได้โอ้น เอาไวอ้เอาเปลาดินะัอเดิมเดิวานคือเอแม่ววานเหรอบ่อ okay. ันนี้ป้าวัได้ขึ้นมาวันีนกนี่ๆกนอยูดีอีรีอยู่อาวั้ขึ้นมากินแอปเปิลินขยะลูกเดิมอยู่ใช่ขยะนองขยะจอยน้เกนุ่เปียกนี่เกงขนาดนุ่มเปียวแม่ถิ่นขยะตัวนั้นเฮ้ยมไปนาเพือนขยะเพินไพ่ฝเดืนไพ่นลุกไปยูดีห้ออะไรยู่ดีน่ะยางแง่แงอะไรยูดีะ เดี๋ยวแม่พาโมไปแล้วแม่ดุพาเงินเาปั๊บเอาขงินยกกดเขมเข้มกระดูบเวด้แล้วเนาะไม่นี่เมย์เห็นถ่ายไมเมย์เห็นถ่ายมาดูไมนอเห็นหนะไม่เห็นถยมาไว้เมย์เห็นถหเอาอันนี้ก่อนเอาอี้ก่อนโอ้โิชิมเลยวยเอามานีก่อนเมยกินเบิร์ดก่อน ủa chửi, hú ớt đớp đấy, sụt sụt về đây, nứa nứa à, bây giờ tôi hú ớt thử. Tham gia một tí. à, bay thím kia, kia. cái Mẹ cùng xem bà nhiêu thú này, bà kia kia gì sai? Bà kia thùng thùng như sai. Kia thùng đầm mình là nhà ba anh đấy. ยุงการใช้ดึเห็นว่ายังมองมองขนนะเขียวๆนะจ๊ะหมาไม่จีก็ม่อ่าุ่งกัดจักได้ปัญหามาให้เอื้อยบอกเยอยผู้ไปถิ่มดุถิ่มเญื้อแม่ไปไหมทิ่มเนื้อเกลือไทยเด้อเกินไทยคุณโอเคมาให้เชื่อชูดูเอาเชื่อชูไปถิ่มเญื้อไปไปแน่คน ยาไ้ง่งยอเมยอเมไดประสานแม่นิอ่ะดูอ่ะอ่ะไปถุงด้ปงกจะใช้ไมเด้อ <uncover> อ oh, ันน <more> ี้จีมกินยังเจีมกินกลัวสิจีจดื้อจีแม่แม่เปลวหายไม่ขึ้นเลย ชามสิมะีกว่าที่จำได้ไปไปดเขาหางมานั่งอยู่นั่งกบอยู่เป็นนี่แม่ลิงเข่าวละค่ะไปไหมร่วมเป็นแรงกัแหละอนีเอยไอัเอออะไรละลายได้หนึ่งเมตรนึ่งเะ้าวอยู่ คืนก่อนแกดูวมาถอบอกว่าจะทอกระถอแล้วก็ดีแล้วกัไปแล้วคืนมากกับม่ไปเก็บแล้วคือสามคนแล้วแค่เมนไทยเมีนพูนี่แ่หน่อยเพื่อนอะเอ็กซ์ี้ด่วยตักกี่ตัวเดือนตักีิเฮ็ดกินง่า่ปั๊บปานเลยปะต่อมาเนาะมาย่างมาห้เว่งเว่งมาห้ยงงไม่งขาหาห้ให้สาวน่าก <int> <nous>

อีคนบเออประาอีกคนก็งมันปรษชาเ่าเป็นบานะบ้านบาดุดูแลเวเ่อนแบบไหกันอย่างเช้าวนะบ้ดเออีกชมพู่จะเพิ่มไม่เป็นตัคนี่ายูานนี้ออกมาไม่ดีพี่คูสองนะบ้านุสองก็ดูก็ดอยูอะหม่ใจเลยนะมีน้องใหม่อ้าม้ากันอืม เอาไม่เลี้ยวสบเอสองคนไปอยู่เอาเอาน่องมาดอ่น่องบ่ฮอาปอยู่อัน้องบ่อาน่องเอน่อง้องแม่วบ่ไปหาเด็กกระตุนนหน่องกระตนบ่ะตีกันน่นยอี้ยงกันหายน่องหาเก้อยดุกย้งันอ่ะ่ช่แย่งกันไม่ใ่แย่งกันน่นไม่อ่างันคันเวทกมีสามานนี่ย้ก็ะบนกันดิมันข้อกันมอ่กันบ่ anh đâu rồi rồi. Moment mẹ mặt. Nu mặt của hơi đi nó. Hoặc không mặt em. Hoặc chịu chịu. Hoặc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  mà Hoặc chịu. Hoặc chịu. nè, chịu. Hoặc chịu. ต้องนดี่บ้างบมาเอมาป็ม่รโอยมาบ้ก็อะไรเนี่ยยมงไงเน้าาองพอดีเมื่อไหร่ถ่ายหนอีกเนาะ เห็นนะหาเดีครหาเดียรถอีกหน่อยกับโดดมาเดินไปตกแล้วลูกตกะเลยค่ะมาพี่มาพี่นุ่นอยู่คนเดลูกมาใบผลนตกแล้วลูกเอ้ยก็ดีมาก่อนมาหอดก่อนเนาะตัวห่างหางอย่าไปนะพด่แม่ตก็ไปแม่โต๊ะเด็แม่ตกแล้วปั๊บไปข้างในไปเดินทางหน้ากับ เออเอห็นใช่ปะตูประตูประตูอ่ากับไปกับไปหงหัวหไปไปยันเป็นอต๊คำหัวเฮ้ยนี่โน่นมาแล้ววายวายก่อนละอ่าก่อนว่าแับนี้ เลื่อนกันอนนอเลออย่างเดียวเ,เลื่อไปมันทำนะเดี๋ยวไปสุดท้เมื่อเมื่อนั่น่ะบ่ mm <laughs> ตบยนตบนเฮ้ยทำอะไรเนี่ยพ่อแก้ใช้กับคนี่สายสั่นแต่สาม่นี่นะเนอะแก้ยูแต่มันขักใช้ต่อใช้ใหม่เนาะเอ้า

มันเล่นแย่งกันทใตีกันลนะตียี่พัน้ามจะงั้นน่ะมจะงั้นน่ะลูกไ่ใช้ไ่พีนี่นนม,ม่ายอยู่นี่ไหนานี่นนะอแบ่งกันปนล,ลงลูเน่ลงูมาัหนค่อยตกอ้ำกันน้านี้อใส่เออใสู่ทำลายสิ่ของ <c oughs> มานองเห็ดน้ำมานองเห็ดน้ำกันปอน้งนำกันปอนูมันฮะยิน่เสียงฝนยินบอกยินเสียงฝนนะอันนี้กับตี้มันยันไง ตั้งปังปังโอเคเสร็จแล้สวัสดีป้าลุง,ลงเลยด้วยกันบายดีบาย,บายลาป้าลุงด้วยบัดนี้พบกันคลิปหน้า้ป้าลุงเด้อสหรับคลิปนี้สวัสดีเด้อบาย,ย,บ,ายบายจุ๊บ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  <laughs>